เอาหาใส่บ่ครับนี่
ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าอยู่หั่นล่ะศูนย์
ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า
แม่นมันก็ตัวเดียวกันมันบ่ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ ครับ
หรือว่าห้าเจ็ดศูนย์ก็ได้ไหมทราบบ่แต่ว่าออกแน่นอนนะ
ครับครูบามั่นใจตัวนี้
อุ้ยบ่ต้องห่วงดอกภูมิทางครูบาไปเอา
ครับ
อันนี้ครูบายังบ่ได้เฮ็ดเลย
ครูบาสมมาไปขอไปขอเพิ่นใส่อยู่กับวัดเฮาเลยบ่ครับมื้อแลงนี่
จังหวะสิเฮ็ดอยู่วัดนี่บ่จังได๋ก็เจ้าอยากให้ครูบาเฮ็ดแหม
ครับ
ตามจริงครูบาว่าภูมิอยู่วัดมันแห้งแล้งมันเฮ็ดยากแหม
อืมครับครับ
มันต้องไปหาเฮ็ดภูมิเย็นน่ะแหม
ต้องเป็นที่มีน้ำมีหยังสิบ่ครูบา
แม่น
อืม อยู่ในถ้ำบ่มีน้ำบ่ครูบา
บ่มีไดมันมีแต่น้ำฝายเด้ทีนี้
บ่ครับ
มีแต่น้ำฝายแต่ตอนมันทำแล้วครูบาหาภูมิยากยากเฮ็ดหยัง
ครับ ครูบาเพิ่นเว้าบ่ค่อยแรงต้องขยับไปหาครูบาไกลๆจักหน่อย
อืม แม่นบ่
เว้าแฮงก็เจ้าเพิ่นว่าให้เขาเจ้า
โอ้ FC ว่าบ่ได้ยินเด้ค่ะ
เมื่อวานนี่เขาเจ้ามาแต่ธนบุรีเด้มาแต่อุสว่างนี่มาแต่อุดรโอ้ยว่า
นั่ง
โอ้แสดงว่ามาหลายเนาะครับเมื่อวานเนาะ โอ้เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะครับ
ครูบาละว่า
อืมกราบครูบานำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาอันนี้มันคือขึ้นแบบนี้ มันเป็นจังซี่บ่ของเจ้า
บ่ขึ้นอยู่มุม
ฮะ
ครูบาละว่าโอ้ย
ทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย
ครูบาให้เพิ่นตัวใดล่ะไปเมื่อวานนี่ให้ตัวเก่าอยู่บ่ครับ
ครูบาก็ให้ตัวเก่าครูบาว่าถ้าเบิ่งเอานำซ่องซุเพิ่นน่ะว่า
ครับ
อันเขาเจ้าก็เบิ่งนำอันนี้ล่ะเขาเจ้าก็เลยนำมา
อืมเพิ่นจำเสียงครูบาได้เนาะครับเนาะ
แม่นครูบาเลยว่าให้เบิ่งนำเอานำเขาเจ้าน่ะครูบายังบ่ทันได้ไปเอาอีกอยู่ครูบาก็ได้มาเท่านี้แหละครูบาว่า
ค่ะ
ครูบาไปเอามาครูบาก็ได้เท่านี้แหละว่าโทรศัพท์เดี๋ยวครูบาให้เบิ่งในโทรศัพท์ครูบา
เอามา
นั่น
อ๋อครูบาถ่ายไว้บ่ครับ
นี่
อ๋อแสดงว่าครูบาถ่ายไว้
ถอดถอดถอดมาให้ครูบาเนี่ย
ที่ที่ว่าครูบาไปเอามื้อนั้นบ่ครับ
นี่
อยู่
นี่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 
กับแม่ตะเคียนน่ะ
มันน่ะบ่ถ่ายไกลๆไหมมันบ่ได้ถ่ายใกล้ไหม
ครับ
ประมาณครูบาที่ครูบาว่าครูบาฝันนี่ตะกี้เนี่ยขี่ห้วย
ครับ
เอ๊ะครูบาถ่ายไว้อยู่มันน่ะบ่ค่อยแจ้งโทรศัพท์ครูบาแต่มันทำนะมันมันมันถ่ายอยู่ที่มืดเนาะ
ครับ
นี่แม่มันขึ้นไหมนี่
เบิ่งดูเบิ่งดู
ตัวเดียวนี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งให้ครูบา
เอาใส่ทางใส่ทางแจ้งมันจึงเห็น มันถ่ายไกลๆไหมถ่ายปานนี่ปานผลนอเสา เห็นบ่
ได้มาแต่ไสก็ค่ะครูบานี่ไปเอา
ครูบาไปธุระบ่ดีครูบาก็เลยขอ
บ่
เห็นอยู่บ่
ผมเห็นแล้วผมเห็นแปดสี่
บนนี่ไหมนี่ไหม มันมันขยายขึ้นบ่ได้เลยโทรศัพท์ครูบานี่นี่นี่นั่นนะครูบาถ่ายไกลๆนี่ไหม
ใส่ครูบาสี่ว่างั้นนะ
นี่นี่นี่เห็นอยู่บ่
อ๋อ เห็นนะครับ เห็นนะเจ็ดศูนย์เห็นนะครับ
เออเห็นอยู่บ่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนะครับเห็นแล้ว
อืมเอาคือตัวเดียวกันค่ะ
มันก็มีขึ้นเท่านั้น ถ้าขยายขึ้นมันสิลายไหมโทรศัพท์อันนี้
โอ้เป็น
อ๋อ
มันถ่ายไกลๆครูบาบ่ได้
เป็นต้นตะเคียนมาครูบาเนี่ย
แม่นครูบาปรับปรับบ่เป็นน่ะแหมครูบาก็ถ่ายเอาทำอันนี้นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าขยายขึ้นมันสิมันสิมัวเลยไหม
ครับ
เจ้าก็เลื่อนเบิ่งมันมีสามภาพมันครูบาก็ถ่าย
มัน มันสามเจ็ดศูนย์คือหาเจ็ดศูนย์ครูบา
ครูบาว่า570เดี๋ยวนี้
บ่ครับ แต่ว่าตาผมเป็นสามเจ็ดศูนย์ไหม
507เลย ครูบาเว้า
อ่ะบ่สามเจ็ดศูนย์กับหาเจ็ดศูนย์ครูบาเห็นหาเจ็ดศูนย์นะครับ
ครูบาว่า570 507นี่แหละวะ
ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวนี่แหละ
เพราะว่าให้เบิ่งก็บ่เห็นหรอกครับ
ก็ดีไว้
มันบ่ชัดปานใดเนาะครับ
มันโทรศัพท์ครูบาครูบาปรับบ่เป็นเนาะ
เพราะว่า อาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อครูบาเพิ่นเห็นหาเจ็ดศูนย์นะครับ
แต่ว่าเลข70น่ะงามแท้เด้น่ะ
ครับต่อเจ็ดศูนย์น่ะชัดอยู่ครับ
บ่เจอโลดน่ะ
เพราะว่ามันเป็นภาพถ่ายด้วยครับเด้อมันอาจจะบ่ชัดเจนนะครับ เนี่ยอะ
ว่าไปขอตั้งแต่วันที่สองบ่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองวันที่หนึ่งกูว่าไป
อืม ไปวันที่หนึ่งบ่ค่ะ
เห็นบ่ครับเจ็ด
อืม
เด็กเจ็ดตัวใหญ่นะครับเจ็ดศูนย์นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องเจ๊ตังคนโพไทยนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ ให้ FC ของเก็บตังค์เบิ่ง
มันก็ตัวเดียวกันมีอยู่สามภาพครูบาก็ถ่ายไว้สามภาพไหม
อยู่ไส
ครับ
อยู่ไส
นี่นะตัวใหญ่ๆนี่นะเด็กเจ็ดนี่นะ
มันบ่ได้ขยายครูบาขยายบ่เป็นไหม
เจ็ด นี่นะ ครับ
ครูบาก็เลยถ่ายเอาตามสภาพมัน
นี่แหละครูบาไม่ขอกับเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่อำเภอวาริชภูมิเนาะครูบาเนาะ
แม่น
อยู่ที่
ครูบาว่า570ครูบาเห็น
อืม
ครับ
เจ๊ตังก็บ่เห็น
มาครูบาก็ฝันดีเด้
ครับ เอาบอกความฝันให้ฟังไหมนะครูบา
ค่ะ
เอาแค่ว่ามาฝันว่าขี่เหี้ยขี่ห้วยกันยังว่า
ทีเฮีย
มาในคืนนั่นน่ะ
ค่ะ
มันครูบาขยายบ่เป็นไหมเจตังไหม
อ๋อ บอก
แม่น
โอ้ มันแตกแล้วได้นี่ค่ะครู่หว่า
บ่มันถ่ายจะไกลๆเห็นไหม
ภาพ ภาพมันแตกแล้ว
ถ่ายซ้ำนี่ซ้ำโกกกนะพุ่น
โอ้ มันเลย มันต้องไปถ่ายไก่จักหน่อยมันจังบ่แตกไหมคะเนาะ
แม่นครูบาบ่ได้ถ่ายใกล้
ภาพมันแตกมันเลยเห็นบ่ชัดนะคะท่านผู้ชม
ถ้าถ้าเบิ่งตามมันน่ะมันสิชัดอยู่ตาม
อ่าท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดถ้ำผีหลอกใครเข้ามาในไลฟ์สดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไลฟ์สดสดสดๆทางเพจเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ ทางช่องเจ๊ตังคนภูไทยพี่น้อง ภาพชัดเสียงชัดบอคอมเมนต์มาในเด้อค่ะ เมื่อนั้นไอ้เจ๊ตังก็ได้มานั่งบุญธรรมแม่ครู่บาว่าจังไดก็คะเมื่อนั้นบอกว่าได้มาจังไดก็
เอาครูบาว่าครูบาไปว่าสิไปซื้อรถนี่ว่า
ค่ะ
ไปกาฬสินธุ์พุ่น
ค่ะ
ไปทางอำเภอใหม่นี่แหละ
ค่ะ
ไปบัดนี้เปิดร้านรถมันบ่ทันเปิดแม้วันที่สองบ่ฮะประประมาณเออวันที่สอง
ค่ะ
ก็เจ้าส่งมามันบ่ทันเปิดบัดนี้ครูบาก็เลยโอ้ยโค้งมาทางพี่ละทางสมเด็จกาฬสินธุ์ทางมาพี่ละ
ค่ะ
โค้งมาทางพี่แม่ทางภูพานทางสมเด็จพี่
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ ไปหยังก็ซวยได้มื้อนี้วะก็เลยถามคนขับรถนะว่าครูบาจะไปเมื่อบ้านไปหาขอเลขหาเด่น เป็นมือใหม่ก็เจ้าเลยว่าไปเมื่อใด
ค่ะ
เมื่อใดก็ได้ครูบาเว่าข้าเจ้าว่าง เขาเลยว่าไปเมื่อนี้ใช่มันได้มาแล้ว ก็เลยโล่งเลยไหม
อืม
แต่ว่าเพื่อไปฮอดก็เที่ยงครึ่งเพื่อสิได้ขอนี่สี่โมงห้าโมงแลงพุ่นเด้
อืม
ที่เรียกว่าบ่ได้ไปขอเลขได้ไปดิ้นไปซื้อไหมไป
ค่ะ
เยี่ยมบ้านไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดธุระไหม
ค่ะ
คือบัดนี้มีคนมาว่าโอ้ครูบามาแล้วก็ไปขอเลขขอหวยจังซี่นะ
แสดงว่าเข้าเจ้านี่ฮู้ว่าครูบานี่เอาเลขอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
แต่เก้าครูบาก็อยู่ฟังพุ่นเนาะ
ค่ะ
มาแล้วไปขอเลขบางหันว่างนี่เขาก็บอกไหม
ค่ะ
เขาเคยเห็นมันเจ็บมันเที่ยวครูบาไปข้างเลขได้ว่านี่
ค่ะ
ไปข้างเลขก็เลยสี่โมงกว่าครูบาไปขอ
อืม
สี่โมงเลยเขาก็พาไป ที่เรียกครูบาก็เต่งของขอกระเจ้าละเต่งมาครูบาก็ไปขอชื่อนี่ครูบาก็เปิดธรณีเนาะเบิกธรณีขอ
ค่ะ
ขอน้ำนางไม้นางต่อครูบาก็ลูบเป้งก็ไปหลายคนเลยไปนำกันสี่คนหาคนก็เห็นผู้ผู้คนเด้
ค่ะ
ลูกครูบาลูบเป้งตัวเดียววันนี้คือจะมันหน่อยไหม
รูปเธอเดียว
แม่นคือจะมันหน่อยครูบาก็เลยทั้งเปิดธรณีรูปครูบาเบิ่งแป้งน้อย
เฮ็ดจะได้บัดนี้เอาใส่อีกบ่ค่ะ
วันนี้เบิกธรณี เบิกธรณีสกเคเทวดาเบิกธรณีแล้วครูบาก็เลยอย่าน้ำอย่าน้ำเลยบัดนี้ครูบาก็เลยทาอีกไหม
ค่ะ
ทาไปบัดนี้มันมันขึ้นเลขเจ็ดศูนย์นี่แหละ
อืม
บัดนี้ครูบาพูดคือขึ้นไวแท้นี่ครูบาก็เลยทาอีกทาให้มันลบไหมมันบ่ลบไหมทาอยู่สามลบสี่ลบมันก็บ่ลบไหม
อ๋อนึกว่ามันสิแม่นตัวนี้บ่ก็เลยลองทายำเบิ่งสิบ่ค่ะ
แม่น มันขึ้นไวโพดแม่นมันผิดปกติบ่พอสองนาทีเนาะครูบาก็เลยสวดแล้วบ่ทันแล้วซ้ำมันขึ้นน่ะ
มัน ยังยังสวดไม่เสร็จเลยตัวเลขขึ้นแล้วบ่ค่ะ
แม่น ครูบาก็เลยทาทาทาให้มันลบมันบ่ลบจักเทื่อ
ค่ะ
ครูบาเลยว่ามันแม่นตัวนี้บ่ครูบาก็เลยออกมาเลยบอกกับเจ้าเขาไปเบิ่งแต่ว่ามันมีหลายคนน่ะมันเห็น07
ค่ะ ตัวเลข ศูนย์เจ็ด
ผู้หนึ่งซุมหนึ่งไปเห็น70ผู้หนึ่งไปเห็น07จังซี่นะมันกลับกัน
ค่ะ กลับกัน
แต่ครูบานั่นเว้าซื่อครูบาว่า5 70 507นี่แหละเป็นเลขบน เพราะว่าต้นนี้ประวัติกับเจ้าเคยขอได้เลขบนนะไหมเขาเคยขอ
ค่ะเป็นต้นอีหยังค่ะ
ต้นตะเคียน ต้นไม้ตะเคียนทอง
อืม
มันอยู่ติดฝั่งน้ำ
ค่ะ
ก็เจ้าว่ามันเคยออกแต่เลขบนนะไหมเขาไปขอนะแต่เขาไปขอปีกายก็ได้เลขบนทั้งสองงวดไหม
ค่ะ อืมค่ะ
เจตัง แต่ว่าเขาก็ได้เลขสามตัวมันออกกลับจังซี่นะ
ค่ะ สรุปแล้วตัวเลขที่ขอก็คือศูนย์เจ็ดกับเจ็ดศูนย์แต่ว่าคู่บาเนี่ยเห็นเจ็ดศูนย์นะคะ
แม่น
อืม
ผู้ขับรถเนี่ยก็เห็นเจ็ดศูนย์
ครับ
มีมีมีตู้ที่เราเว้ามื้อนั้นแล้วเราเห็นศูนย์เจ็ด
ครับ <laughs> ประเทศกลับกัน
อ่า
คนหนึ่งเฮ็ดเจ็ดศูนย์คนหนึ่งเฮ็ดศูนย์เจ็ดตัวเดียวกันอย่างครูบา แต่ครูบาให้เพิ่มหาเป็นหลักร้อยบ่ครูบาหรือให้สลับ
แม่นเอาห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแล้วแต่เขาสิซื้อตัดเอาแล้ว
ครับ
แต่ว่าครูบาคิดว่าถ้าออกก็คือ เป็นเป็นเลขบนไหมครูบามาฝันฝันมันฝันอันนี้ไหม
สรุปตัวเลขที่ได้คือห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ตัวเลขที่ได้จะเป็นห้าเจ็ดศูนย์นะคะ
ก็ซับเอาอยู่หันละ ตัด ตัดซื้อเอา แต่ว่าเลขสามเลขสองตัวนี่ครูบาฝันจังซี่เมื่อคืน
คุณท่านมีประกาศอีกบ่
แต่บุญธรรมครูบาบ่ทันได้ขอจักสิแม่นบ่แม่นเด้ฝันเมื่อคืนนี่เลขสองตัวน่ะฝันว่าเขาเจ้ามาห้องว่าจังซี่
อยู่ในรถค่ะทางมี ค่ะ
เขาห้องว่าเลขสิออกสามเก้าว่าจังซี่ไหมเมื่อคืนนี่เด้
อืม บอกเมื่อคืนบ่ครับอันนี้
อืม
แม่นฝันเมื่อคืนนี่ เลขสิออกสามเก้าเด้อผู้ผู้หนึ่งเพิ่นมาห้องว่าบ้า มันสิออกแปดเก้าตัวเก้าว่าซั่นวะผู้หนึ่งว่าจังซี่
อืม
คนต้องมาเถียงกันจังซั่น
จังว่า
ถ้าสิยึดเอาตัวใดล่ะครูบา
จังแล้วแปดกับสามก็ตัวเดียวกันเนาะครูบาก็ยังบ่ทันมั่น
อืมอ่ะที่แรกว่าสามเก้า
เออ มีผู้หนึ่งเนาะห้องมาบ่ได้ยินบ่เห็นเขาดอก
ค่ะ
ห้องมาว่าสามเก้าเด้อว่าซั่นว่า
ของมา
บัดนี้ผู้หนึ่งห้องมาว่าห้วยมันบ่แม่นแปดเก้าว่าซั่นว่า
อ๋อตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
ครูบาเลยว่าเอา แปดกับสามนี่มันก็ตัวเดียวกันแหม
ครับ
ครูบาเขาก็ฝันเมื่อคืนนี่น่ะ
เอาครูบาสรุปให้แนมจะเป็นสามแปดคือแปดเก้า
ครูบาเสือเว้าพื้นครูบามักครูบามักสามเก้าพู้นแหล้ว
สามเก้า
อืม ก็จะเป็นสามเก้า
เพราะว่าแปดเก้ามันเป็นเลขตัวเก่าไหมเจตัง
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสามเก้าเนาะค่ะ
อันนี้ฟันเมื่อคืนเนาะครับ
อันนี้เขาก็เขาก็ฝันเมื่อคืนนี่นะ
ค่ะ
ก็เลยยังสรุปบ่ได้ว่า แต่ว่าเขาบ่ได้บอกเลขสามตัวผู้หนึ่งห้องมาว่าสามเก้าเด้อว่าซั่นว่าบัดนี้ผู้ผู้ชายอีกผู้หนึ่งบอกว่ามันบ่แม่นมันแปดเก้าว่าซั่นว่าจังซี่
อืม
เลยฮู้เมื่อขึ้นมาเอ๊ะจังไดเนาะวะแต่ก็ว่าเพื่อนครูบามักครูบามักสามเก้าพู้นแหล้ว เพราะว่าเลขแปดเก้ามันเป็นเลขตัวเก่า
ค่ะ สามเก้า
แต่ครูบานี่เว้าซื่อ ยึดเลยเลขห้าห้าเจ็ดศูนย์นี่ศูนย์เจ็ดห้านี่
ให้ยึดตัวนี้เลยแม่นบ่ครับหาเจ็ดศูนย์
ครูบาถ้าเลขไปขอครูบาสิมั่นใจเจตัง
ยึดไปเลยห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าป่ะค่ะ
ก็ตัดซื้อเอาแต่ว่าเลขสามเก้าอันที่กระเจ้าบอกอันสามสามเก้ากับแปดเก้านี่ครูบายังบ่ทันมั่นใจปานใด
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันเฮาก็ฝันเมื่อนี้ไหมเมื่อคืนนี้
อันงวดนี้เพิ่งฝันบอกเขาว่า
แม่นแม่นโอ้ยฝันแต่ต่องวดมันฝันหลายอยู่ครูบาเว้าหลาย
แต่ว่ามัน
มื้อมื้อเลขออกปึ๊บในกลางคืนก็มาบอก16 16ว่าจังซี่แหม
ค่ะ
บอกเลยได้เขียนนี่ไหลมาเลย16 16เทิงคนเว้าเทิงบอกเทิงเขียนมามาเลขสิออก16วันครูนี่มันเคยออก16 17น่าแต่เก่าก็เว้าฮู้ว่ากันก็ว่าสิออกบอก16เนาะก็แม่นบ่ฝันต่อบัดนี้คืนที่สองฝันอีก
ค่ะ
คืนที่สองบัดฝันว่าอิหยัง6 7 7 5 6 7เพราะว่าห่วยว่าครูบาก็เลย
มาหลายตัวแท้ว่าติค่ะเนาะ
โว้ยจังไดน้อบัดนี้คืนที่สามฝันอีกเด้บัดนี้14 6 6เพราะว่าห่วยว่าครูบาก็เลยบ่เอาเลย
มันหลายตัวเลยบ่เอาเนาะค่ะเนาะ
บ่บ่เอาเลย
บนเพิ่น
ก่อนสิไปขอเลขอันนี้ไดบ่แม่นขอเลข
บนเพิ่นบอกเลขเล่าบอกครูบา
อืม
ห้าหกเจ็ด
จังว่า <laughs> ครูบาอาจารย์เป็นเลขลาวก็ปานนั้นสิออกเป็นเลขลาวบ่จัก
อืม ค่ะ
แต่ว่าบอกบอกครูบายังบ่ทันได้ไปขอเลขอันนี้เขาบอกนะครูบาไปวันที่สองครูบาจื้ออยู่
ค่ะ อืม
บัดนี้ครูบาไป ไปขอจังได้มาก็มาฝันว่า ถ้าฝันไปนี่ก็ว่าได้เงินละไป
เขียนให้นะ ค่ะ
ก็ว่าถูกแล้วนะครูบาก็เพิ่นว่าถูก
ครับ
พอดีตื่นมาตาบุญธรรมก็มาพอดีวันที่สามเนาะ
ครับ
ครูบาก็เลยว่าโอ้ย มาครูบาไปขอเลขมาว่านี่ตาบุญธรรมก็มาแล้วเนาะบัดนี้
ก็พอดีแต่ที่
แต่ว่าครูบาว่าเป็นเลขบนนะ
ตัวเลขของครูบานะคะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้นะคะห้าเจ็ดศูนย์
ครับแต่ว่าครูบามันจะเป็นเลขบนนั้นชุดนี้เนาะเพิ่นเคยให้
แม่น
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้ว
เลขบนบ่ครับครูบาอยู่ฮะ
แม่นก็เจ้าว่าเคยได้แต่เลขบนก็เจ้าไปขอ
ก็สามเก้านะคะ
อืมแม่ตะเคียน
นะ แม่นเดี๋ยวมื้ออันที่ฝันว่าจากจากหันมาครูบาก็บ่ฝันมาฝันเมื่อคืนนี่แหละฝันว่าก็เจ้าห้องมาว่าผู้หนึ่งว่า39ว่าซั่นว่าผู้หนึ่งบอกว่าบ่แม่น89เพราะว่าครูบาเลยบ่จักสิเอาผู้ใดนี่วะ
ค่ะ
ครูบาก็เลยบ่ยังบ่ทันว่านะ
ครูบายังบ่เลยบ่ฟันธงแต่ว่าครูบาจะไปขอมันแรงนี่บ่ครับ
แม่น
เอาของที่ใดมาไหม
จังหวะรถมันยังอยู่สกลพุ่นคนขับครับ <coughs> อยู่ท่าเรือพุ่น
ถ้าครูบาไปครูบาจะไปขอใส่ครับอันนี้ ไปทำ
ต้องต้องไปหา
ทำบิ่ง
ต้องไปหาว่างภูมิเย็นๆนะ
ครับ
แต่ว่าคิดว่าได้อยู่เอาอันนี้มาก็ฝันฝันดีไหมครูบานะเอาอันนี้มา
คู่บากะเว้าค่อยว่าสันโอ้พี่น้อง
โอ้ยเว้าเว้าซ้ำนี่กับเจ้าก็ยังว่าให้กับเจ้าอยู่เมื่อวานนี้
ครับ
บอกค่ะ
กับเจ้ามาโอ้จนเที่ยงจึงเมื่อครูบาเว้าดังเพราะว่าครูบาเว้าดังครูบาเว้า
คู่บาเพิ่นกะบ่อยากเว้าดังหลายพี่น้อง
อ่ะครูบามันก็สรุปไปห้าเจ็ดศูนย์กะไปขอจากแม่ตะเคียนทองนะครับ ได้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ บางท่านก็เห็นศูนย์เจ็ดบางท่านก็เห็นเจ็ดศูนย์นะครับ ไปกันหลายคนนะครับ แต่ครูบาฟันมาขึ้นเป็นเลขสามเก้ามาครูบาเนาะมีซัมนี่
แม่นแม่น แต่ว่าคิดว่าเป็นเลขบนก็ให้กับเจ้าซับซื้อเอานะ
ครับ
เบิ่งในหันคักๆมันสิมีเลขหาเด้แต่บุญธรรมไว้อยู่ทางหน้านะ
ที่อยู่ในกล่องบ่ครับ ที่ท้ายมาบ่ครับ
แม่น แม่นโอ้ยถ้าสุเจ้าไปเห็นสุเจ้าไปไล่สดตอนครูบาขอนี่โอ้ยบ่ต้องห่วงเลย เพราะว่าสุเจ้าปรับกล้องเป็นไหม
บ่คะ ค่ะ
ไปนำไปนำครูบาน่ะก็เจ้าถิ่มโทรศัพท์ไว้โลดหมดเนาะมีครูบาถือไปผู้เดียวครูบาก็ถือก็เจ้าก็เลยบ่ได้ถ่ายไหมบ่แม่นเว้าแล้วครูบาไปขอ
เอาไม้ใส่คู่บาแน่บ่มีไม้พี่น้องไม้เสียแล้วค่ะ ไม้พัง
ซื้อก็ก็ซื้อตัดเอาอันเลขสามตัวน่ะก็ตัดเอาโลดน่ะแล้ว
ไม้
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
ก็สิตัด อืม
อยู่ใกล้ปานนี้พี่น้องยังบ่ได้ยินอีกบ่
แต่ว่าครูบาคิดว่าโอ้ยเป็นเลขบนน่ะแต่ว่าสิออก แต่ว่าแต่ว่า
มันดังแล้ว
แต่ว่าประวัตินี่เพิ่นให้เลขสามตัวมันเคยออกกลับเด้อครูบาสิบอกให้ต้นนี่นะ
ครับ
ค่ะ
กลับหมดถึงสามตัวเลยเด้ มันสิปีนกลับเลยไหมสุดน่ะเพิ่นให้หยังว่าศูนย์หกหนึ่งมันออกหนึ่งหกศูนย์น่ะไหม
ครับ
ที่เขาไปขอปีกายนี่ แล้วก็มางวดสองมันออกเป็นหยังมันออกศูนย์หกบ่เขาก็ได้ศูนย์หกเด้ แล้วครูบาก็ไปนี่นี่นี่เขาก็ไป ปีแรกนี่ ปีนี้เขาก็ออกงวดเลขแล้วนี่ว่าออก แต่ก็จัดซื้อเอา คู่นี้มั่นใจอยู่แต่ว่าสามเก้านี่ก็พิจารณาเอาด้วย
ค่ะ
สามเก้านี่นะเพราะว่าผู้หนึ่งก็บอกแปดเก้าผู้หนึ่งบอกสามเก้าครูบาก็เลยโอ๊ยสับสนนะแม่
ตัวไหนเนาะครูบา
เอามันยังบ่ทันฟันธงได้เลยเขาว่าเออเถียงกันออกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใครอยู่นะ
ครับ
แม่นบ่ชนะ
ครับคุณนึกว่าสามเก้าคุณนึกว่าแปดเก้าดีกว่าครูบา
แม่น
แปดเก้ามันเป็นตัวเก่าเนาะครูบาเนาะ
แม่นแต่ว่าเลขสามตัวนี่ครูบาว่าออกแท้แต่ว่าสิออกกลับเฮาบ่จังไดครูบาก็บ่จักแหม
เน้นสามเก้าอ่ะขอโชคดีนะครับ คุณโยจังนะครับอ่ะสรุปให้นะครับ
แต่ว่ามั่นใจอยู่น่ะเลขไปขอไปขอนี่บ่เคยพลาดดอก
ครับ
น้อยสิพลาดนะแม่นว่าได้น้อยอีหลีครูบาไป10เทื่อนี่พลาดอยู่ดอกสองงวดแหมโอ้ยอยากให้เห็นตอนครูบาไปขอเด้สุเจ้าเอ้ย
เป็นจังไดครูบาชัดได้บ่ครูบา
โอ้ยสุเจ้าสิคำพูดปรับกล้องปรับอีหยังเป็นก็มันก็เห็นชัดนะแหมอันนี้ครูบาบ่เคยได้ปรับเคยหยังเนาะบ่เคยลิ้นครูบาไปขอนะครูบาก็ถ่ายตามภาษาเนาะ
ได้ยินอยู่นะคะ คุณอะไรเนี่ย ได้ยินอยู่